จีนเตรียมสงบศึกสงครามราคารถยนต์ไฟฟ้า EV พร้อมดันการส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้า EV ในปี สองพันยี่สิบห้า ให้สูงถึง สิบเจ็ด ล้านคัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตอีกหนึ่งประเด็นในงาน อี วี หนึ่งร้อย ที่ประเทศจีน ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็มีรถยนต์ไฟฟ้าบางค่าย ได้มาอัปเดตว่าจะมีการติดตั้งสถานีชาร์จระดับเมกะวัตต์ หรือรองรับการปล่อยพลังงานไฟฟ้าเกิน หนึ่งพัน กิโลวัตต์กันแล้วนะครับ มารอบนี้ก็จะมาพูดกันอีกหนึ่งประเด็น โดยเป็นประเด็นของสงครามราคา ซึ่งแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าจีนปัจจุบันนี้นะครับ หลายๆแบรนด์ทำการหั่นราคาขายตัดหน้ากัน เพื่อแย่งส่วนแบ่งทางการตลาด จนผู้กำหนดนโยบายต้องออกมาปราม โดยให้คำมั่นว่าจะกำกับดูแลตลาดรถยนต์ไฟฟ้า EV ของจีน เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องเช่นนี้อีก รวมถึงการส่งเสริมความสามารถในการสร้างผลกำไรโดยรวม และเปรยว่าในขณะปัจจุบันนะครับมีผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า EV เพียง สาม รายเท่านั้นที่ทำกำไรได้ ซึ่งกรณีการลดราคาหรือว่าหั่นราคาแข่งกันนะครับ มีการพิจารณาจากคณะกรรมการปฏิรูปและการพัฒนาแห่งชาติของจีนหรือ เอ็น ดี อาร์ ซี ว่าไม่สมเหตุสมผลและมากเกินไป ซึ่งบริษัทใดก็ตามนะครับที่มีส่วนร่วมในการแข่งขันสงครามราคาที่ไม่เป็นธรรมจะได้รับผลจากการกระทำนี้และนอกจากเรื่องของสงครามราคาแล้วนะครับ ยังมีสงครามในการเผยแพร่ข้อมูลเท็จและโฆษณาใส่ร้ายป้ายสีอีกฝ่าย ซึ่งประเด็นของจีนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้าจากหัวเว่ยรุ่น Maextro เอส แปดร้อย ที่เป็นประเด็นกับอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังด้านยานยนต์ของประเทศจีนส่วนการคาดการณ์ยอดขายรถยนต์ไฟฟ้า EV ในประเทศจีนนะครับ ทางสมาคมรถยนต์นั่งส่วนบุคคลแห่งประเทศจีน ก็ได้คาดการณ์ว่ายอดขาย EV บนประเทศจีนจะเพิ่มขึ้นอีก สามจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ หรือราวๆ สิบหกล้านหนึ่งแสนคันในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ และถือว่าเป็นตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่มีส่วนแบ่งมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้า EV ทั่วโลกโดยรถยนต์ไฟฟ้าล้วนนะครับ ปัจจุบันมีราคาลดลงราวๆ สองหมื่นสี่พัน หยวน หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นเดือนเดียวกับที่มีนโยบายขายรถคันเก่าซื้อรถคันใหม่ เพื่อกระตุ้นยอดขายรถยนต์ไฟฟ้า EV นอกจากนี้นะครับ ยังมีการเน้นย้ำว่าเงินอุดหนุนอาจจะช่วยเพิ่มยอดขายรถยนต์ได้ ห้าแสน ถึง หนึ่งล้านคันในปีนี้ รวมถึงมีการตั้งเป้าส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้าในปี สองพันยี่สิบห้า สูงถึง สิบเจ็ด ล้านคัน สูงกว่าที่คาดการไว้ถึง ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการประกาศยุติสงครามราคาท่ามกลางการประกาศอัตราภาษีศุลกากรใหม่ของสหรัฐนะครับ ที่นายโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศอัตราภาษีศุลกากรกับสินค้าที่นำเข้ามายังสหรัฐจากทุกประเทศ ซึ่งคู่ค้าหลักนะครับที่ถูกเก็บภาษีศุลกากรปรับใหม่ไม่ว่าจะเป็นสหภาพยุโรปที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จีน สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่น ยี่สิบ สี่เปอร์เซ็นต์ แอฟริกาใต้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไต้หวัน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อินเดีย ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งอาเซียนนะครับ ก็มีการปรับอัตราภาษีเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชา สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลาว สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เวียดนาม สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมียนมา สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไทย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอัตราภาษีตอบแทนใหม่ที่กล่าวมานี้นะครับ ยังจะต้องถูกนำไปรวมกับภาษีนำเข้าสินค้าเดิมที่สหรัฐเรียกเก็บอยู่แล้ว อย่างเช่นจีนนะครับ เดิมเก็บภาษีนำเข้าอยู่ที่ ห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีการปรับเพิ่มอีก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็น สามสิบเก้าถึงห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนในประเทศไทยเรานั้นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจัดงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งปีนี้ก็มีความคึกคักไม่น้อย โดยยอดจองระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ มียอดจองถึง สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ คัน เพิ่มขึ้นจากปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก คัน โดยเจ้าตลาดนะครับยังคงเป็น โตโยต้าที่มียอดจองถึง สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คัน กับรถยนต์ที่ครอบคลุมทุกการใช้งาน และยังคงครองใจคนไทยเป็นจำนวนมาก จี เอ ซี aion และ Hyptec นะครับ ยอดจองอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คัน ซึ่งปีนี้นะครับ ก็มีพระเอกหน้าใหม่อย่าง จี เอ ซี aion ut ที่เรียกกระแสความสนใจให้กับ จี เอ ซี aion ได้ไม่น้อย ตามด้วย deepal changan นะครับ ที่มียอดจองถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก คัน กับรถยนต์ไฟฟ้าหน้าใหม่อย่าง deepal s ศูนย์ ห้า นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็ได้รับความสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว ตามด้วยอันดับ สี่ นั่นก็คือ mg ที่มียอดจองถึง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คัน และก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่มี product ครอบคลุมทั้งรถยนต์ไฮบริดและรถยนต์สันดาปรวมถึงรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งงานมอเตอร์โชว์นี้มีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ถึง สอง รุ่น ส่วนอันดับ ห้า นะครับ นั่นก็คือ Honda ที่มียอดจองถึง สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก คัน ปีนี้นะครับ Honda ก็เปิดขายรถยนต์ไฟฟ้าล้วนอย่าง Honda อี เอ็น วัน อย่างเป็นทางการ และอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าจับตามองนะครับ นั่นก็คือ byd ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยยอดจอง รวมถึงแบรนด์ High End อีกหลาย ๆ แบรนด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Aston Martin Audi บี เอ็ม ดับเบิลยู Denza Jeep Maserati Mercedes-Benz Mini Peugeot Porsche Rolls-Royce ซึ่งงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า หรือมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบหก นี้นะครับ ยังมีการจัดงานไปจนถึงวันที่ หก เมษายน สองห้าหกแปด นี้ ซึ่งถ้าหากใครสนใจโปรโมชั่นดีๆนะครับ แคมเปญเด็ดๆ หรือว่าอยากจะลองเข้าไปดูรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆนะครับ ก็สามารถแวะเข้าไปชมได้ที่ Impact เมืองทองธานี เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Change, change, change the world. เพราะว่า เรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH Thailand The future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed ว่ากับเรา NEOTECH_THAILAND.